ฟังแล้วจุกน้องเฮอริเคนพูดถึงแม่หลังทิ้งไปจะทักมาแค่ขอดูรูปน้องเท่านั้นจากกรณีน้องเฮอริเคนชิงร้อยดาราเด็กออกมาเผยผ่านช่อง YouTube ถึงมรสุมชีวิตไม่มีรายได้ถูกแม่ทิ้งค้างค่าไฟสิบเดือนบ้านกำลังจะถูกยึดซึ่งทำให้เจ้าตัวท้อแม้มีรายได้จากช่อง YouTube แค่เพียงเดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเท่านั้นเลี้ยงครอบครัวล่าสุดน้องเฮอริเคนชิงร้อยได้ออกมาเผยชีวิตใน Hurricane Family Channel กับคลิปชื่อ Hurricane คิว แอนด์ เอ ถามตอบอยากรู้ดูคลิปนี้โดยน้องเล่าว่าตนอายุ สิบสอง กำลังจะ สิบสาม ปีในเดือนเมษายนนี้เข้าวงการมาได้เพราะพี่โหน่งชะชะชาเป็นคนชักชวนไปออกรายการชิงร้อยเพราะพ่อทำงานอยู่ด้วยส่วนพวกพี่ๆทั้งสามคนไม่ได้ทิ้งเฮอโดยพี่ไปเรียนแล้วไปทำงานไปด้วยเพื่อลดภาระพ่อพี่อีกคนไปเป็นไรเดอร์ส่งของพี่อีกคนก็ไปอยู่กับตายายเพื่อลดภาระของพ่อพี่ๆไม่ได้ทิ้งเฮอไปไหนถามว่าตอนนี้มีใครมาช่วยน้องเฮอริเคนบ้างแล้วเฮอตอบว่ามีอาจารย์เท่งเถิดเทิงพี่นิกกี้ณฉัตรโกบอยและพี่อีทโปงลางรวมทั้งแฟนคลับก็เข้ามาช่วยส่วนตัวเฮอสนิทกับพี่โหน่งรักอาจารย์เท่งและนับถือพี่หม่ำเพราะเป็นพี่ใหญ่ถามว่าแม่ไปไหนไม่รู้จริงๆหรอน้องเฮอริเคนตอบว่าไม่ทราบว่าแม่ไปไหนเขาติดต่อมาบ้างนานๆทีมาขอดูรูปน้องส่วนมากแชทมานานๆทีสองวันบ้าง สามถึงสี่ วันบ้างเฮอถามว่าแม่ไปไหนแม่ก็ไม่ตอบถามว่าทำงานมาตั้งนานอัดรายการมาตั้งแต่เด็กๆทำไมไม่รู้จักเก็บมาเดือดร้อนอะไรตอนนี้เฮอริเคนกล่าวว่าพี่ต้องถามเฮอก่อนว่าเฮอมีเงินกินหรือเปล่าทำงานก็ได้ไม่เยอะนานๆจะเยอะไม่ได้บ่อยเข้าใจผิดว่าเฮอมีงานเยอะมีเงินเยอะส่วนเรื่องบ้านรอย้ายออกวันที่สิบกุมภาพันธ์เขาจะขายทอดตลาดแล้วส่วนชิงร้อยเฮอก็ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่โควิดรอบที่สามแล้วเพราะเขาจำกัดคนแค่ยี่สิบคนเราเป็นเด็กด้วยก็ป้องกันไว้ก่อนเลยไม่ได้เล่นจริงๆเฮอก็เป็นตัวเสริมเล็กๆน้อยๆแค่เขาให้โอกาสเฮอไปแสดงเฮอก็พอใจแล้วดีใจมากๆถ้าเขาเรียกก็ไปครับถ้าเขาไม่เรียกเฮอก็อยู่บ้านใครอยากติดต่องานโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ